วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะ ว่าจะปังหรือว่าจะพังนะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ดสองร้อยบาทนะทุกคน มาดูกันนะ วันนี้เราค่อนข้างที่จะเดิมพันสูงไปมากนะ เพราะเราก็อยากรู้ไง ก็เดิมพันน้อยไง มันก็ได้น้อยตามแบบ ตาม ตามเรทที่เราเล่นนะทุกคน แต่ถ้าเราเดิมพันสูงเนี่ย เวลาแตกมันเนี่ยมันจะพังหรือว่าจะปังแค่ไหนนะ มาดูกันเลยอ่ะ เริ่มต้นเกมมาก็แบบชื่นใจแล้วนะ เออ อย่างน้อยก็ได้อะนะ ไม่มากก็น้อยก็ถือว่าแตกนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ เฮ้ยทุกคน ปังจ้า มาแล้วเด้อ อันนี้คือแตกต่อเนื่องนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย คือทะลุไปแล้วนะจ๊ะ เขาแตกจริงอะไรจริงทุกคน เห็นไหม ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเราลงเบ็ดที่สูงขึ้นเกินหนึ่งร้อยอ่ะ ยังไงมันก็ได้ทุกคน แต่อยู่ที่ว่าบางจังหวะมันอาจจะไม่แตกให้อะไรประมาณเนี้ย แต่ที่เราเลือกเดิมพันเยอะเพราะว่าถ้าเรามีทุนเยอะ เราก็สามารถลงเยอะได้นะ ก็ขึ้นอยู่ที่เรา ขั้นต่ำสุดก็คือหนึ่งบาททุกคน หนึ่งบาทสองบาทอะไรเงี้ย ก็มีนะจ๊ะ แต่อันนี้คือแตกต่อเนื่องไปเลยจ้ะ ปังไม่ไหวค่ะ อ่ะ ต่อจ้ะ วันนี้ก็ถือว่าเขาแตกให้เรามาแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าเออ ก็แตกอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แตก อ่ะ คูณ อื้อหือ ทุกคนเอ้ย คูณสองไปเลย คูณสี่ อื้อหือ เฮ้ยทุกคน ปังไม่ไหวจ้า คูณสี่ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือเหนือความคาดหมายจริงๆนะ ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรขนาดนั้น ดูดิ เฮ้ย เขาแตกจริงทุกคน เขาไม่ได้หลอกเรานะ คืออันเนี้ยก็คือแบบ จัดหนักจัดเต็มอะทุกคน มาแบบฉุดไม่อยู่แล้วอะ ดูยอดรวมนะจ๊ะ ว่ามันหนักแค่ไหนทุกคน คือคูณสองก่อนแล้วก็คูณสี่แล้วก็คูณไปเรื่อยๆอะ อันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องไปเลยนะจ๊ะ โหทุกคนปรบมือรัวๆจ้า วันนี้คือสำเร็จแล้วนะทุกคน ไม่ผิดหวังนะ อ่ะ คูณไปเลยสิจ๊ะ เฮ้ยทุกคน คือแบบจริงจังมาก ปังจริงอะไรจริง คือไม่ต่ำกว่าพันก็มาทุกคน เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ จะได้แบบมีกำลังใจนะทุกคน เขาแตกจริงๆนะคะ เออ นั่นแหละที่ต้องการ ไปต่อไปต่อทุกคน ลุ้นกันต่อนะ เออ มาอีกละ มาอีกละ เออ ปังไม่ไหวค่ะ คือมันดีมากทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะ ว่าที่เราเล่นคือเกมอะไรของเว็บไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ลุ้นไปก่อนนะ ว่ามันจะมีอะไรปังไปกว่านี้อีกไหมนะ ถือว่าเราไม่ผิดหวังนะ เออ คูณสี่ไปเลยสิจ๊ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ก็คือถ้ามันมีน้องแมวขึ้นมา เราก็จะได้คูณนะ ก็เล่นไปพร้อมๆกับเพื่อนนั่นแหละ กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ เพราะ เฮ้ย มาว่า พูดไม่ทันจบก็คือนะ มัวแต่ตื่นเต้นทุกคน เฮ้ย แต่เขามาให้เราจริงๆนะวันนี้ วันนี้คือวันของเรานะทุกคน คือมันดีมาก ปังสุดๆแล้วอะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดทุกคนมันดีใจ เออ ไปต่อสิ ถือว่าวันเนี้ยเกมที่เราเล่นเขาแตกเยอะนะ โอ้ แตกจริง แตกต่อเนื่องมากรุบกริบกรุบกริบอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็มีแตกชุดใหญ่ด้วยนะ เขาแตกจริงๆทุกคน เดี๋ยวจะมาฝากนะ ว่าเป็นของเว็บไหนอะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วทุกคน คือมันแบบเวลามันต่อเนื่องไปอะยอดก็ไม่ได้น้อยๆนะ ก็ยอดสูงอยู่นะ คือไม่ต่ำกว่าพันจริงทุกคน ก็คือหลักพันไปแล้วว่าตอนเนี้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ คือมันดีมาก เขาแตกจริงๆจังๆ มันก็ขึ้นอยู่ที่เกมที่เราเลือกเล่นนี่นะทุกคน เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าแบบมันจะแตกหรือว่าไม่แตก เพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบทุกคน แต่ถ้ามันได้อะมันก็คือดีไง มันก็จะมีทั้งวันที่ได้แล้วก็ไม่ได้นะทุกคน เราก็ต้องทำใจยอมรับนะจ๊ะ แต่ในเมื่อถ้าเรากลัวเสียเยอะเราก็เล่นแบบขั้นต่ำไปเลยนะ มีให้เราเลือกเล่นหลายราคาแบบ หลายระดับอะไรเงี้ย แล้วเกมก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะทุกคน คือมาอยู่เรื่อยๆ เห็นไหม คือเขาก็แตกของเขาไปเรื่อยอะนะ ไม่ผิดหวังจริงๆ วันนี้คือเขามาให้เราจริงๆนะ จะมีชุดใหญ่อีกสักรอบไหม มาลุ้นกันที่จริงอะ ถ้าสมมุติว่าเราแตกแล้วเราจะพอจะหยุดแค่นั้นมันก็ได้ทุกคนอยู่ที่เราเลย นะ อย่างสมมติว่าเราได้เยอะแล้วเนี่ย เราก็แบบเออ พัก พักไหม หรือว่าหยุดไปเลย ก็ได้ทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเล่นต่อใช่ไหม มันจะได้กลับมาเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงทุกคน นะ ถ้าเราแตกได้เยอะหลักพันขึ้นอ่ะ เราจะหยุดเลยก็ได้นะ รอบหน้าก็ว่ากันใหม่อะไรประมาณเนี้ยทุกคน เราเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะ เพราะว่า เกมอะเยอะมาก เยอะจริงๆทุกคน นะ มาแตกอีกอะ ยังไงต่อ เกมที่เราเล่นนะทุกคน เดี๋ยวจะมาแนะนำนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ดูอะไรก่อน ก่อนที่จะแนะนำ เฮ้ย ที่เราเล่นกันอยู่นี่นะ ของเว็บ one ufabet นะจ๊ะ เกมที่เล่นก็คือ สล็อต pg มีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะ ส่วนลิงก์ของเว็บก็คืออยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยจ้า สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็มาแนะนำแบบว่าเออแตกจริงอะไรจริงอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็คือก็เล่นเล่นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ก็จะฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะคะ ชาล็อตสล็อตนะทุกคน อาจจะอ่านชื่อผิดชื่อถูกก็อย่าถือนะทุกคน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆนะ ส่วนวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน เขาแตกจริงทุกคน เว็บ one ufabet นะจ๊ะ สล็อต pg ทุกคนเกมสล็อตนะ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ ไว้เจอกันรอบหน้ามาลุ้นกันต่อนะว่ารอบหน้าเราจะเล่นเกมอะไรยังไงนะ รอบนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย